เราแค่เป็นคนที่เปลี่ยนจากการเสือกเรื่องชาวบ้านแล้วเอามาเมาส์กันอ่ะเราก็ทำแบบเดิมมาแหละแต่เรามาเมาส์ออกสื่อเราเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องเล่าหมดเรารู้สึกสนุกมากกว่าที่ทำให้คนสนใจในเรื่องที่เขาไม่ได้สนใจเลยสวัสดีครับออสนะครับประกรณ์แก้ววงศาครับ ค่ะแล้วดนตรีก็จะขึ้นหลังจากนี้ ผมเชื่อว่าหลายๆที่เนี่ยเขาจะมีคำว่าประเทศเรียกชื่อจังหวัดตัวเองประเทศขอนแก่นประเทศโคราชคำว่าประเทศนี่เหมือนเรากำลังพูดถึงสิ่งหนึ่งที่มันเป็นเอกลักษณ์มากๆเป็นอัตลักษณ์มากๆเป็นตัวของตัวเองมากๆแล้วเราก็จะเอาคำว่าประเทศมาใส่มันเพื่อให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นดูเป็นตัวเองมากขึ้นผมก็ไม่ได้คิดเองอีกมันเป็นคำที่คนสบถกันอยู่แล้วประเทศอุบลร้อนจังเลยประเทศอุบลรถติดประเทศอุบลด่านเยอะโดยที่เราก็แค่ขโมยคำนั้นมาใช้เราไม่ได้คิดเองแล้วคำถามต่อไปก็จะต้องเป็นคำถามว่าทำไมต้องเป็นดอเด็กใช่ไหมครับ ตอนแรกเขาเราก็ทำเป็นสอศาลาครับแต่ทีนี้มันเป็นสอศาลาเนี่ยมันสะกดถูกแต่มันผิดกฎหมายเออมันผิดกฎหมายมาตราแรกๆเลยว่าเป็นการแบ่งแยกดินแดนแล้วทีนี้เราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาทำงานด้านกฎหมายเนี่ยเขาก็ให้คำแนะนำมาว่าถ้างั้นก็ให้เขียนเป็นให้สะกดผิดซะให้เป็นการเล่นคำไปถามว่าจริงๆถ้าขึ้นลงขึ้นศาลกันมาจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ผิดหรอกครับแต่เราก็จะไปเสียเวลาตรงนั้นทำไมย้อนกลับไปเนี่ยเราก็เอ้ยรู้สึกดีเหมือนกันที่เราเปลี่ยนมันเพราะว่าพอมันเป็นดอเด็กมันกลายเป็นของเราไปเลย มันเป็นความเข้าใจผิดคนชอบเข้าใจว่าคนที่ทำประเทศอุบลเนี่ยจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเวลาเขาอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอุบลเนี่ยเขาจะทักมาถามเราแต่จริงๆเราไม่ได้รู้ขนาดนั้นเรารู้เฉพาะเรื่องที่เราทำอันนี้คือเรื่องจริงเลยเคยมีฝรั่งจากอเมริกามาที่นี่แล้วก็ให้ผมพาไปวัดป่านานาชาติแต่ผมพาไปวัดหนองประพง เพราะผมเข้าใจว่าเป็นอันเดียวกันเออแล้วคนก็ด่าผมยับเลยว่าแบบมึงไม่น่าทำเพจนี้ได้เลยอะไรเงี้ยเราอยากเราอยากทำเรื่องนี้เราก็ถึงไปหาข้อมูลเรื่องนี้แล้วเรื่องที่เราทำเนี่ยมันดันเป็นเรื่องที่มันคนทั่วไปเขาไม่รู้พองานมันออกไปเนี่ยคนก็เลยเข้าใจว่าไอ้เนี่ยแม่งต้องรู้แล้วคนก็จะมามุ่งมาที่เราในความเป็นจริงคือไม่รู้ครับเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น เราแค่โฟกัสกับคอนเทนต์นั้นที่เราทำเฉยๆ การทำประเทศอุบลเนี่ยมันมันมีหลายบุคลิกเหมือนตัวคนทำสิ่งที่เราเล่าเนี่ยมันก็เลยจะไม่เหมือนกับสื่อก่อนหน้านี้ที่ทำไม่เหมือนกับหนังไม่เหมือนกับละครก็คือไม่ได้ keep character บางวันเราก็หัวเราะบางวันเราก็เศร้าบางวันเราก็อินกับเรื่องนี้อยู่ดีๆแล้วก็อาจจะ down ก็ได้อย่างตอนแรกเนี่ยเราจะดันเรื่องกลับบ้านมากๆเฮ้ยเป็นคนอุบลต้องกลับมาอยู่บ้านสิมาพัฒนาบ้านตัวเองบ้านเรามีทุกอย่างแล้วนะแต่พอเราเริ่มโตขึ้นเราคุยกับคนเยอะขึ้นก็ไปทำงานกรุงเทพมันผิดอะไรวะเขาก็เป็นทางเลือกของเขาอ่ะเขาก็แค่ไม่ลืมว่าเขาเป็นใครสิ่งที่เราพยายามไม่ทำที่สุดก็คือพยายามไม่ชี้นำพยายามไม่บอกว่าไอ้สิ่งที่เราเล่าไปเนี่ยคือถูกไอ้สิ่งที่เราเล่าไปเนี่ยคือไม่ดีถ้าเป็นสื่อสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นเลยดูจบต้องรู้สึกอย่างนี้ต้องคิดอย่างนี้แต่เรามองว่าเราแค่เอามาให้ดูเฉยๆจะคิดยังไงก็ได้ เรารู้สึกสนุกมากกว่าที่ทำให้คนสนใจในเรื่องที่เขาไม่ได้สนใจเลย เราเชื่อว่าทุกคนมีเรื่องเล่าหมด เราออกไปเนี่ยเราไปเจอรปภเราไปเจอคุณป้าที่ทำกับข้าว เราไปเจออะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนเนี่ยเขาไม่ได้มีเนื้อหาเฉพาะที่เขาทำตรงนั้นแน่นอน เขาต้องมีชีวิตวัยเด็ก เขาต้องเคยผิดหวัง บางคนอาจจะเคยประสบอะไรมาก็แล้วแต่ แต่ละคนมีเรื่องเล่าของตัวเอง คนที่เปิดร้านมานานๆเนี่ยอาแปะ คุณยายคุณป้าเนี่ยเขามีแฟนคลับของเขา โดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาคืออินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งแหละ อ๋อ กินมาตั้งแต่เด็กเลย โอ้ คุณลุงยังแข็งแรงอยู่เลยนะ รสชาติไม่เปลี่ยนเลย เราเอาประสบการณ์ของเขามาเล่น ตอนแรกเนี่ยเราแบบ รับไม่ได้เลยที่จะมีโฆษณาในเพจ ซึ่งตอนนี้เราก็รับไม่ได้เหมือนกันที่เพจมีแต่โฆษณา ก่อนหน้านี้เราเราก็เคยมีอุดมการณ์เหมือนหลายๆคนที่เขาทำขึ้นมาว่าเราไม่ขายวิญญาณนะ เราไม่รับงานนายทุน เราไม่ทำงานทุนนิยม ตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่เลย เอาเงินจากทุนนิยมจากนายทุนนี่แหละมาช่วยชาวบ้านอีกทีหนึ่ง แล้วเราพอเรามีกำลังจากตรงนี้เราสามารถไปทำคอนเทนต์ให้ชาวบ้านแบบฟรีๆได้ เงินมาจากทุนนิยมทั้งสิ้น แต่ว่าเราก็มาช่วยคนในบ้านเรา อย่างช่วงน้ำท่วมเนี่ยเราก็ช่วยแบบทั้งออกสื่อและไม่ออกสื่อเยอะมากเลยนะครับ เพราะเราจำได้ดีว่าเราเกิดมาจากน้ำท่วมนะ เราเกิดมาจากการที่เอาความลำบากของชาวบ้านน่ะ มาหากินน่ะ ถ่ายทรัพยากรต้นไม้ลำน้ำต่างๆ เราเอากล้องไปจ่อมัน แล้วเราก็มาหากินน่ะ เราก็จะบอกทีมงานตลอดว่าแบบเงินที่มึงกินข้าวเนี่ย มันมาจากการที่เราใช้ทรัพยากรในจังหวัดไปหากินนะเว้ย ฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่มันที่เราคิดว่าเราสามารถคืนให้คนอุบลได้เนี่ยเราก็ควรจะทำ มันก็เป็นธุรกิจที่ให้ทั้งตัวเราแล้วก็ให้ทั้งสังคมอะเรามองว่ามันก็วินวินนะครับ